ญา เห็นไหมเวทนาก็ต้องมาทั้งหมดจึงต้องเข้าสู่ระบบภริยะหมดถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
ที่เราบอกอยู่เรื่อยๆนี่แหละ รูป เวทนาก็ต้องเข้าอุเบกขาอุเบกขาก็คือภริยะแล้วไง ตรงฌาน สัญญาก็ต้องเข้าไปทิ้งสัญญาเดิมจึงเป็นสัญญาของมารสัญญาของปุถุชน สัญญาต่างๆก็ต้องเข้าทิ้งเข้าสู่สัญญาภริยะคืออุเบกขาใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อ่าเห็นไหมอันรูปก็ต้องเช่นกันรูปเวทนาสัญญาสังขารในการปรุงแต่งเพราะนั้นถ้าอยู่เบกขาจะปรุงแต่งได้ไหม
อืม ไม่ปรุงแต่งนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
วิญญาณจะเคลื่อนได้ไหมสุดท้าย
อืม
ก็ไม่มีการปรุงแต่งกันนะเพราะนั้นนี่คือกระบวนการ
เจ้าค่ะ
อย่างเมื่อกี้ยังสบายเลยตอนนี้เครียดอีกแล้วเว้ย
<laughs> ก็ไม่เครียดเจ้าค่ะ ก็เข้าใจเข้าใจ
ไม่เครียด
<laughs> ไม่เครียด
เห็นไหม เพิ่มมาตีแผ่มาแทงให้เห็น ง่ายไหม
เจ้าค่ะ ครับสาธุ
ดู รู้แล้วก็เข้าใจค่อยๆทำ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังจะมีการ เดินทาง เห็นไหมด้วยอะไรมรรควิธีต่อไป
ต้องเดินทางด้วยมรรควิธีต่อไป
ถ้าท่านไม่เดินทางท่านจะถูกตรงนี้จัดการหมดเลยนะ
วิธีสี่องค์ธรรม
เพราะฉะนั้นการที่จะไปพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิต ก็ตรงนี้ยังผ่านไม่ได้ตรงนั้นเราจะไปยังไงอ่ะ แต่ว่า
<laughs>
เพราะนั้นเขาก็ต้องผ่านเป็นลำดับลำดับดับเอาต้องรู้เป็นลำดับแล้วจึงต้องไปรู้จาก สภาวะของ การบรรลุธรรม ลมสาธรรมปัสสาดับในสู่ใน ไม่คือสติปัฏฐานสี่ก่อนจึงไปพิจารณา กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา ก็เป็นเรื่องของวิปัสสนาทั้งหมด เห็นไหมเป็นเรื่องของวิปัสสนาทั้งหมด ที่เข้าไปสู่ในฌานในระบบของลมสาธรรมปัสสาดับ
ในภายใน
กายานุปัสสนาก็คือกายที่จะต้องปฏิบัติเข้าสู่การปฏิบัติก็คือตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าทำกายในกายนะทำจิตนี่กายานุปัสสนา กายานุปัสสนาอะไรเวทนา
นุปัสสนา จิตตานุปัสสนา
อ่า
ธรรมานุปัสสนา
เพราะฉะนั้นในเวทนาก็ต้องเสพเวทนาสามทั้งระบบเพราะนั้นจะต้องทนปวดทนร้อน ทนแมลงกัดกัดต่อย ทนคันทนหนาวทนเย็น
ขอไปตรงนู้นก่อน
นะเพราะนั้นจึงต้องทนทั้งระบบเลยมันมันเป็นเวทนา การกระแทกแดกดันในด้านจิตใจคำพูด ของกายแล้วก็มาวาจาและก็จิต ที่จะมีตัณหาคอยกระซิบ มีเพื่อนสอง มีอาฆาตพยาบาทมาดร้าย เห็นไหม มีการไม่ยอมไม่พอใจไม่ชอบลังเลตรงคือเขาจะเข้ามาในจิตหมด ก็คือกายในกายเวทนาในจิตในจิต ธรรมในธรรม ก็คือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาแล้วก็เข้าไปในธรรมของพระองค์เป็นลำดับ ลำดับ แล้วก็ค่อยๆละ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  แต่ในขณะจิตนั้นจริงๆ แทบจะยังไม่ค่อยรู้อะไรเลย ใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่เจ้าค่ะ กราบสาธุ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาทางเนี้ยเรากำลังเดินลงมาเนี่ย อ๋อ สภาวะของพระองค์ให้มาแบบนี้ก่อนเนาะ แต่เรายังไม่ได้ปฏิโลมไง นึกออกยัง
เจ้าค่ะ
และอนุโลมจริงๆอ่ะเราอนุโลมจริงแล้วเหรอ เห็นไหมยัง เอาแล้วเราบรรลุ นี่คือครูบาอาจารย์ชี้ทางให้ท่านรู้ให้ท่านเข้าใจให้ท่านได้เห็นได้พบได้เสพ จะเดินทางตามพระอริยะเป็นลำดับลำดับก็เหมือนพาเดิน เหมือนจูงคนตาบอดพาเดิน จนกระทั่งตาลืมขึ้นมาอ๋อเป็นอย่างนี้เป็น แต่สุดท้ายก็ต้องไป กระทำด้วยตัวเอง เมื่อสูงสุดเข้าใจแล้ว เห็นไหมว่าเขามีเส้นทางของเขา ไม่ใช่เขาไม่มีนะ เขามีเส้นทางของเขาตามระบบของเขา เข้าใจไหมท่านอาจารย์
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะนั้นการเดินทางของเขาจึงเข้าสู่ความเป็นจริงตามลำดับลำดับลำดับ กายานุปัสสนาเวทนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาไม่ใช่ไม่สำคัญนะ สำคัญแต่ท่านยังไม่ได้เดินเข้าไป ที่ท่านเข้าไปแค่ลมปัสสาวะปัสสาวะดับแต่จริงๆแล้วพิจารณายัง ยังไม่ได้พิจารณานะ เห็นไหม แค่ทำให้ลมดับเฉยๆ นะครับ นั้นการเดินทางไกลจึงมีอยู่ ลมปัสสาวะปัสสาวะดับ แม้ในตัวไหน ระดับแล้วก็เกิดสภาวะ ตามความเป็นจริง เห็นไหมครับ พอดับเสร็จแล้วถึงจะออกมา สู่ การพิจารณาในระดับสอง เห็นไหมครับคือสติปัฏฐานสี่ เห็นไหม นั่นคือการอนุโลมละ แล้วทำไมครั้งแรก กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมะ ยังไม่ได้พิจารณาเลยหรอ พิจารณาอย่างไรครับอาจารย์
ยังเจ้าค่ะ
ใช่ไหมคือเข้าไปเรียนรู้ ในในระบบ ในระบบแล้วเข้าใจแล้วอ๋อลมปัสสาวะปัสสาวะดับ อืมได้แค่นี้เหรอ แค่ลมดับเนี่ยจบแล้วเหรอ ยัง ยังมีอีก ในความละเอียดของพระองค์ นะครับที่เขาดับได้เพราะอะไร และดับแล้วเกิดอะไร นะนั่นเป็นเพียง วิชาของ ไป ไปรู้สมาบัติ นะครับนั่นคือต้องอาศัยกายวจีจิต ที่จะเข้าไป ในวิชานี้ แล้วก็อะไรดับก่อน แล้วเวลาออกมาอะไร นะครับ แต่ยังไม่ได้พิจารณานะ
เจ้าค่ะ
เพียงแต่รู้ว่าอะไรดับก่อนอะไรเกิดก่อน ทุกว่าละ ทุก ทุก การเดินทางที่ค่อยๆอธิบายทีละนิด เข้าไปทีละนิด เหมือนย้อนแย้ง ตามวงจะเป็นแบบนี้ ย้อนกันไปย้อนก็คืออนุโลมปฏิโลม เพราะงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดจึงเป็นลำดับลำดับไล่ขึ้นไปแล้วก็ลงมา เหมือนที่ท่าน เข้าวิโมกข์ เดินชายเก้าระดับ จึงต้องมีอนุโลมปฏิโลม นั่นคือ เบื้องต้นเป็นบาทฐานให้รู้ว่าอ๋อ ทุกอย่างเป็นอย่างนี้นะหยุดข้ามกระโดดสลับมาละว่าไป นะครับแต่ละองค์ฌานไม่งั้นจะไปจะมีประโยชน์อะไร นะครับเรียนรู้ รู้แล้วไปต่อเรียนรู้แล้วไปต่อ นะครับ เบื่อยังท่านอาจารย์
อ๋อ น้อมกราบสาธุยังเจ้าค่ะ